รีวิวการเดินทางของตัวละครในจักรวาล โฟร์ คิงส์ ณ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด
แอบมองเธอในยามหลับไหล เฮ้ยแป้งมึงจะรักในการร้องเพลงอะไรนักหนาวะทำไมมึงไม่ลาออกแล้วไปอยู่กับเมียฮอเลยวะกูก็ต้องหมั่นซ้อมลูกคอหน่อยดิวะสิ้นปีนี้หินเหล็กไฟแม่งมานะเว้ยกูบอกได้เลยงานนี้กูเกิดแน่ไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงคอยดูเดี๋ยวมึงตารอยเดี๋ยวมึงตารอย
ไปหน้าชนเว้ยพอได้ยินเสียงของดาตะโกนนะครับผมบิลลี่ก็รีบกระโดดลงไปนะครับผมแล้วก็ไปฟันกับเอ่อโอประชาชนนะครับผมเสร็จแล้วก็โดนมดฟันที่กลางหลังนะเออการเดินทางของบิลลี่อินทราในจักรวาล โฟร์ คิง บิลลี่เย็บไปสิบแปดเข็มครับ ดาก็ขอโทษนะครับผมที่ช่วยบิลลี่ไว้ไม่ได้บิลลี่ก็บอกว่ามึงไม่ต้องคิดมากเพราะถ้ามึงไม่ช่วยกูอะไอ้มดฟันมันเป็นหมูไปแล้วพ่อเลี้ยงบิลลี่ก็เดินมานะครับผมแล้วก็หนังสือตบหน้าบิลลี่ไปหนึ่งทีนะครับผมแล้วก็บอกว่าวันๆเนี่ยมึงก็สร้างแต่เรื่องเดือดร้อนให้กูตลอดแล้วในสมองของพวกมึงเนี่ยเคยจะคิดเรื่องดีๆบ้างไหมอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วเขาก็เดินไปแล้วบิลลี่ก็มองหน้าแม่นะครับผมแม่ก็มองหน้าบิลลี่นะแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ก็เดินตามพ่อเลี้ยงของบิลลี่ไปตกเย็นมาบิลลี่ก็มากินข้าวบ้านดานะครับดาก็บอกว่าเดี๋ยวบิลลี่จะมาอยู่บ้านเราสักพักนะครับแม่แล้วแม่ก็บอกว่าตามสบายเลยลูกว่าแต่หนีคดีมาหรือเปล่าบิลลี่ก็สำลักข้าวครับผมบิลลี่ก็บอกผมทะเลาะกับทางบ้านมาครับแม่แม่ก็บอกว่าแม่ล้อเล่นนะลูกดาเล่าให้แม่ฟังหมดแล้วดาก็ไปรับโทรศัพท์นะครับผมบิลลี่ก็บอกว่าแม่เนี่ยดูสนิทกับดาจริงๆนะครับต่างจากบ้านผมแม่ก็บอกอย่าคิดแบบนั้นนะบ้านเราเป็นแบบนี้บ้านคนอื่นก็เป็นแบบนู้นแต่ละบ้านไม่เหมือนกันเราโตแล้วลูกอยู่กับปัจจุบันแล้วเดินไปอนาคตแม่ก็แพร่มไปเรื่อยๆครับผม <laughs> น่ารำคาญที่ไหนณวันวันหนึ่งนะครับผมเป็นวันธรรมดาของไอ้พวกเด็กเวรพวกนี้มันก็นั่งกินเหล้ากันนะครับผมแล้วไอ้รูแปงก็อวดรองเท้านะครับผมแล้วไอ้ดาก็ถามว่ามึงไปเอาจากไหนวะบิลลี่ก็บอกว่ามันอ่ะไปตบสกอร์มาแถวแถวสยามได้มาตั้งห้าคู่ไอ้ดาก็ถามเดี๋ยวห้าคู่ห้าคู่มึงทำไงวะไอ้รูแปงก็เล่าให้ฟังว่ามันอ่ะไปซื้อเข้ามาซึ่งบิลลี่ก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วยดาก็บอกนี่มึงเล่ามาตั้งนานมึงซื้อเข้ามาเหรอครับคุณลูกค้าครับฉากนั้นฮากันไปนะแล้วบิลลี่ก็เริ่มถามว่ามึงว่างานหินเหล็กไฟปีนี้ใครมามึงวะไอ้รูแปงก็บอกว่าอินดาบอกว่าชนกับกนกบิลลี่บอกว่ากูว่างานหินเหล็กไฟปีเนี้ยพวกกนกวายุแม่งเอาแน่ไอ้พวกนี้แม่งโหดจริงคุยเล่นกันอยู่ดีๆนะครับผมก็มีเด็ก เอาบัตรจีบมาให้รูแปงนะครับผมแล้วรูแปงก็อวดเพื่อนแล้วก็เดินไปหาสาวนะครับรูแปงไปได้ไม่นานก็มีรถขับมานะครับผมแล้วตะโกนกระหนกโว้ยแล้วก็ยิงปืนใส่บิลลี่และดานะครับแล้วป้าเพียวก็ถือมีดออกมาไล่พวกกระหนกจึงไปนะครับผมดาถามบิลลี่ว่าเป็นไรไหมบิลลี่บอกไม่เป็นไรนะครับผมแล้วดากับบิลลี่ก็ได้รู้ว่ารูแปงตกอยู่ในอันตรายนะครับผมเลยรีบวิ่งไปช่วยรูแปงนะพวกเขาก็วิ่งมาช่วยรูแปงนะครับผมแต่ก็ไม่ทันซะแล้วนะครับผมหลังจากพารูแปงไปโรงพยาบาลเสร็จบิลลี่ก็กลับบ้านนะครับ
พอบิลลี่เปิดประตูเข้ามาในบ้านนะครับผมพ่อเลี้ยงเขาก็บอกว่านึกว่าจะไปได้นานมึงเก่งไม่จริงนี่หว่าคุณใจะเย็นดิคะลี่มันอาจจะคิดได้เลยก็ได้เสือกข้าวของของมึงอ่ะกูเก็บไว้ในกรงหมาถ้ามึงจะกลับมาอยู่ที่เนี่ยมึงก็ไปนอนในกรงหมานู่นแล้วแม่บิลลี่ก็พูดขึ้นมาว่าคุณคะทำเกินไปหรือเปล่าเสือกเลือดชั่วพ่อมันเยอะแล้วบิลลี่ก็พูดขึ้นมาว่าอย่ามาว่าพ่อผมแบบนี้นะแล้วบิลลี่ก็วิ่งเข้าไปนะครับผมพ่อเลี้ยงเขาก็ลุกขึ้นมาแล้วถามว่าทำไมมึงทำไมนี่บ้านกูมึงทำไมแล้วก็ยังพูดถึงพ่อของบิลลี่ไม่หยุดนะครับผมบิลลี่ก็พูดมามาว่ามึงนะครับผมแล้วก็จะเข้าไปต่อยเออสรุปก็คือนั่นแหละครับโดนเขาต่อยหน้าครับบิลลี่ก็ล้มลงไปนอนกองกับพื้นนะครับผม
พ่อเลี้ยงก็พูดขึ้นมาว่ามึงรีบเก็บข้าวของของมึงออกไปเลยนะแล้วอย่าเสือกกลับมาอีก
บิลลี่ร้องไห้นะครับผมแล้วก็รีบวิ่งขึ้นไปเก็บข้าวของนะครับก่อนลี่จะออกจากบ้านนะครับผมแม่ก็ออกมาขอโทษลี่นะครับผมแล้วบิลลี่ก็บอกว่าแม่ไม่ต้องขอโทษลี่หรอกลี่ผิดเองนะที่เกิดมาเป็นลูกแม่แม่ก็ให้เงินบิลลี่ไว้ใช้สักพักหนึ่งก่อนนะครับการไปของบิลลี่ในครั้งนี้ออกไปธรรมดาไม่ได้ครับเพราะเขาเดินไปแล้วเห็นกล้องนะครับผมเขาเลยหยิบกล้องไปด้วยนะ
แล้วบิลลี่ก็มาเรียกดาที่บ้านนะครับผมแล้วก็ขออยู่บ้านด้วยนะครับดาก็แบบเอ้ยออกไปครั้งแรกมึงก็โดนเลยเหรอวะเออบิลลี่ก็ไม่พูดอะไรนะครับผมดาก็จับไหล่บิลลี่นะครับผมแล้วก็กอดคอแล้วเดินกันเข้าไปในบ้านบิลลี่เดินเข้ามาแล้วก็หวัดดีแม่นะครับผมแล้วก็ดาก็บอกบิลลี่จะมาอยู่บ้านเราสักพักนะครับแม่แล้วแม่ก็อีกแล้วเหรอ <laughs>
ดาก็ถามว่ามึงกินอะไรมาหรือยังบิลลี่ก็บอกยังนะครับแล้วดาก็บอกเอองั้นเดี๋ยวกูไปเจียวไข่ให้กินอ่าแล้วก็มีปลากระป๋องด้วยนะบิลลี่มึงนี่ยอดคนจริงๆ
ดาก็บอกว่าเฮ้ยบิลลี่กูมีอะไรจะบอกมึงว่ะแต่มึงไม่ต้องไปบอกใครนะเออบิลลี่ก็ถามว่าอะไรวะอ่าแล้วดาก็บอกว่าอุท้องไอ้บิลลี่ก็ตกใจอะทำช้อนตกอะแล้วก็เฮ้ยจริงเหรอวะแล้วดาก็บอกเฮ้ยเรื่องนี้ใครพูดเล่นวะแล้วมึงจะเอาไงต่อวะก็เลี้ยงดิวะลูกกูทั้งคนนะเว้ย แต่มึงยังเรียนไม่จบเลยนะเว้ยแต่มือตีนกูมีไงไม่ได้ไปอยู่บ้านใครแล้วขอข้าวขอน้ำใครแดก ไอ้ดานี่มึงด่ากูเนี่ย แล้วบิลลี่ก็ถามว่าเออ แล้ว แม่มึงรู้เรื่องนี้ยังยังบ้านอัวยังแล้วบิลลี่ก็พูดกับดาว่าเนี่ยแหละมึงปัญหามันจะเกิดก็ตรงนี้เนี่ยแหละ ในวันต่อมาครับ พวกมันก็ชวนกันไปงานคอนเสิร์ตค่ายป้างแต่ดาบอกว่าเออกูน่าจะไปงานหินเหล็กไฟทีเดียวเลยว่ะงานนี้กูขอผ่าน ไอ้บิลลี่ก็บอกว่าเฮ้ยถ้ามึงไม่ไปกูก็ไม่ไป เออสุดท้ายดาก็ไปครับผมเออก็ทิ้ง เรื่องอุพักไว้ก่อนนะครับผมแล้วก็ตัดสินใจไปงานคอนเสิร์ตนะสุดท้ายก็ไม่ได้ดูคอนเสิร์ตนะครับผมเพราะว่าโดนไล่ออกมาเนื่องจากพวกมันจะมีเรื่องกันนะครับแล้วก็มีอีกสถาบันหนึ่งเดินมานะใช่ครับ บูครับแล้วมาโคตรเยอะ ชนก็มาครับข้างหลังมีชน ข้างหน้ามีบู สงสัยวันนี้จะไม่ใช่วันของกูไอสัตว์ผิดภาคบิลลี่ก็บอกว่าใครจะไปรู้บูอาจจะวิ่งก็ได้แต่ชนนะกูขอบูที่คนเยอะกว่าก็ยิงปืนแล้วก็ปาระเบิด ทุกคนก็มีตกใจกันบ้างนะครับผมแล้วก็ตะลุมบอลเข้าหากันนะ บิลลี่รีบวิ่งเข้าไปหาชนนะครับผมแล้วก็ได้เข้าไปปะทะกับโออีกครั้งหนึ่งนะบิลลี่ต่อยโอโอต่อยบิลลี่บิลลี่ล้มแต่ก็ยังต่อยกับโออยู่ตำรวจมาวงแตกโดนรวบครับ บิลลี่โอเอกเป็นกลุ่มที่โดนจับเป็นชุดแรกแล้วก็ได้ถูกส่งขึ้นไปบนรถก่อนนะครับ ขนาดตอนโดนตำรวจรวบขึ้นรถนะครับผมก็ยังจะซัดกันอยู่อีกนะครับ ไอ้พวกนี้เนี่ยพอถูกส่งตัวมาที่โรงพักนะครับผมก็โดนตำรวจเทศแล้วก็ด่าชุดใหญ่นะครับผมถามว่าพวกนี้สำนึกไหม ไม่ครับ จนมืดนะครับผมพ่อเลี้ยงบิลลี่กับแม่ก็มาที่โรงพักนะครับผมแต่ไม่ได้มาประกันตัวนะ มาแจ้งจับจ้ะข้อหาขโมยกล้องถ่ายรูปแม่เห็นบิลลี่ก็รีบเดินเข้ามาหาบิลลี่นะครับผมแล้วก็บอกบิลลี่แม่ขอโทษนะครับผมบิลลี่ก็บอกว่าแม่บอกพ่อเรื่องกล้องเหรอ แม่ก็ไม่ได้พูดอะไรแล้วก็ร้องไห้แล้วก็บิลลี่ก็ถามอีกคำถามหนึ่งว่าแม่ให้ลี่เกิดมาทำไมวะ ไอ้คำคำนี้แม่ก็ร้องไห้นะครับผมสุดท้ายนะครับผมก็ไม่ได้มีการประกันตัวใครเกิดขึ้นเลยนะณคืนนั้น เหตุการณ์นี้ครับผมทำให้บิลลี่เนี่ยต้องเข้าไปอยู่ในบ้านเมตตานะครับผมแล้วในวินาทีที่บิลลี่เข้าไปเนี่ย บิลลี่ก็ได้เห็นบรรยากาศในนั้นนะครับผมแล้วนี่คือสิ่งที่บิลลี่เนี่ย จะต้องใช้ชีวิตอยู่กับมันให้ได้นะครับผมจนกว่าจะพ้นโทษนะ พอถึงเวลากินข้าวนะครับผมบิลลี่ก็ได้มา นั่งกับโอและเอกนะครับผมซึ่ง อยู่กันคนละสถาบันนะก็มาวันแรกครับพวกมันไม่รู้จะ จับกลุ่มกับใครก็จับกลุ่มกันเองนั่นแหละ ทันใดนั้นก็มีรุ่นน้องของโอเนี่ยมาเล่าถึงสถานการณ์ณปัจจุบันในบ้านเมตตาให้ฟังว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับผมทำให้บิลลี่เนี่ยมีโอกาสได้ยินชื่อของญาตินะครับผมเพราะว่าญาติเนี่ยได้เล่นเด็กดอนไปก่อนที่พวกบิลลี่จะเข้ามานะครับผมพูดไม่ทันขาดคำนะครับผมเจ้าญาติก็เดินออกมาอย่างหิวโหยแล้วก็กวนตีน <laughs> อ้าวนี่มันโอชาชนนี่หว่าคือก่อนหน้านี้เอ่อโอกับญาติมันเคยรู้จักกันมาแล้วนะมันก็กวนตีนแล้วก็ปั่นประสาทไปเรื่อยนะครับผมแล้วก็หันไปปั่นประสาทบิลลี่แล้วก็ทำให้บิลลี่ทนไม่ไหวจะเข้าไปซัดไอ้ญาติเอกก็ดึงบิลลี่ไว้นะครับผมแต่ญาติก็ยังกวนตีนอยู่นะครับผมบิลลี่ก็จะเข้าไปซัดอย่างเดียวสุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้ญาติก็เดินออกไปแล้วบิลลี่ก็คือจะเข้าไปให้ได้แต่โอก็บอกประมาณว่าเฮ้ยที่เนี่ยมึงไม่ใช่อินที่เนี่ยมึงไม่ใช่อินอ่าอะไรประมาณนี้แล้วเพื่อนของไอโอก็พูดประมาณว่าตีนซอหอที่มึงว่าโหดอ่ะผู้คุมที่เนี่ยแม่งโหดยิ่งกว่าอีกเว้ยอ่าบิลลี่ก็สงบลงนะครับผมแต่ก็ไปลงกับโต๊ะแทนนะกูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าโต๊ะมันรู้เรื่องอะไรด้วยนะขนาดตอนอาบน้ำไม่ญาติก็ยังกวนตีนอยู่อะไอ้บิลลี่ก็เลยหยิบขันมาครับผมแล้วก็เยี่ยวใส่ขันนะเอกเห็นทุกอย่างครับผมพร้อมปะทะบิลลี่สาดน้ำใส่ญาติแล้วก็ต่อยต่อยต่อยทุกคนมีเรื่องกันจนผู้คุมมานะเขาก็ถามว่าใครเป็นคนเริ่มก็ไม่มีใครตอบนะครับผมแล้วเขาก็บอกว่าถ้าไม่มีคนยอมรับเนี่ยจะโดนกันหมดบิลลี่ก็เลยยกมือนะครับผมแล้วโอก็ยกมือตามนะครับผมบิลลี่กับโอโดนจับขึ้นเขียงนะครับผมครั้งนี้ก็บิลลี่ก็ได้โดนทำโทษไปอย่างแสนสาหัสและบิลลี่ก็ได้กรีดร้องอย่างทรมานหลังจากนั้นก็ทำโทษต่อด้วยการมาบำเพ็ญประโยชน์ด้วยการล้างห้องน้ำก็มีเถียงกันนิดหน่อยเพราะว่าห้องที่บิลลี่มันได้ล้างเนี่ยมันมีแต่ขี้ฮะแล้วโอมันก็ให้บิลลี่เอาโซนนี้ไงแล้วคือบิลลี่มันไม่ยอมอะไอ้บิลลี่เข้าแบบหัวร้อนชิบหายตั้งแต่เข้ามาเนี่ย <laughs> ก็คือมันจะไม่ยอมมันมันก็เถียงกันไม่มีใครยอมใครครับผมสุดท้ายก็มีตัวละครหนึ่งเดินออกมานั่นก็คือเอกเออเอกก็บอกเออมึงจะเถียงอะไรนักหนาเดี๋ยวกูช่วยล้างทั้งสามคนก็ล้างห้องน้ำไอฉากเนี้ยผมชอบอยู่ฉากหนึ่งก็คือไอโอเนี่ยมันก็บอกว่าเฮียละแปรงกูอะและไอบิลลี่ก็โยนแปรงมาให้สามคนก็นั่งคุยอะไรกันไปเรื่อยเปื่อยแล้วโอก็ได้ถามบิลลี่ขึ้นมาว่าทำไมถึงมาเรียนอินอ่าบิลลี่ก็ถามกลับไปแล้วทำไมมึงมาเรียนชนนะครับโอก็บอกไอสัตว์กูถามมึงก่อนนะแล้วบิลลี่ก็บอกไม่รู้ว่ะกูว่ามันเป็นเสน่ห์ของสายเนี้ยมันสอนให้เราเอาตัวรอดเอาจริงๆอ่ะบางคนอ่ะเข้าใจผิดนะคือตอนแรกผมก็เข้าใจผิดว่าไอการเอาตัวรอดของพวกมึงคือการมาลบราค่าฟันไม่ใช่นะคือสายอาชีพอะครับมันสอนให้เรา ทำนู่นทำเนี่ยคือเรียนจบแล้วมีงานทำแน่ๆนะครับผมไอ้คำว่ามันสอนให้เราเอาตัวรอดอ่ะมันอาจจะหมายความว่าเฮ้ยไอ้วิชาชีพเนี้ยมันไม่ได้อยู่แค่ในห้องสี่เหลี่ยมนะแต่มันยังสอนให้มึงอ่ะได้ทดลองทำอะไรใหม่ๆอะไรพวกเนี้ยคือวิชาช่างอะครับผมเออมันมันอย่างที่บอกมันไม่ได้อยู่แต่ในห้องสี่เหลี่ยมอะผมก็พูดไม่ถูกเหมือนกันเออเนี่ยแหละคือสิ่งที่ผมผมคิดว่าตัวละครมันน่าจะเข้าใจแบบนี้แต่ด้วยความที่มันเป็นเด็กอะมันพูดออกมาได้ไม่ชัดเจนนะครับผมคือวิชาช่างอะครับนอกจากจะซ่อมแล้วยังสร้างคือมันเป็นองค์ความรู้ที่สามารถต่อยอดไปได้มากมายนะครับผมเออเนี่ยแหละคือสิ่งที่เอ่อตัวละครมันอาจจะต้องการจะบอกคือถ้าเรียนแล้วอะครับผมแล้วยังเอาตัวเองไม่รอดอะก็ควรออกมาช่วยพ่อแม่ทำมาหากินครับผมมันเปลืองตังค์พ่อแม่นะครับ และไอ้บิลลี่ก็ถามว่าเฮ้ยแล้วเจอกันข้างนอกอะมึงจะเล่นกันไหมเนี่ยโอ้ก็ตกลงมาแล้วว่ารู้จักกันแล้วก็เป็นเพื่อนกันนะครับผมเอ่อแต่ถ้าเลี่ยงไม่ได้ก็ต้องเล่นแล้วก็ไปเคลียร์กันหลังบ้านเอานะครับผมแล้วก็โอก็บอกว่าโอเคไหมเพื่อนนะครับผมเอ่อบิลลี่กับเอกก็หันมาพยักหน้าแล้วทั้งสามคนก็ได้เป็นเพื่อนกันแม้จะอยู่ต่างสถาบันถึงวันที่บิลลี่ออกมาจากบ้านเมตตาผู้คุมก็บอกเราไม่ต้องกลับมาอีกนะบิลลี่ก็สวัสดีแล้วก็เจอเพื่อนมารอรับบิลลี่กลับไปเออแต่แม่บิลลี่ก็มาด้วยบิลลี่ก็ทำหน้าบึ้งแล้วก็ถามว่านี่แม่จะมาทำไมเนี่ยแม่ก็เอาตังค์มาให้ลูกแล้วก็บอกว่าตั้งใจเรียนให้จบแล้วเดี๋ยวเรื่องพ่อแม่จะเคลียร์เองบิลลี่ก็เดินกอดคอไปกับเพื่อนนะครับ
โปรดติดตาม part ต่อไป เดี๋ยวไอสัตว์แม่งอย่าเพิ่งปิดคลิปนะ
อ่าไอ้เชี่ยคือยอดวิวรวมของไอ้สาม อี พี ก่อนอะแม่งมันเยอะจนเกินคาดกูมากเลยแล้วกูตอนแรกอะไอ้เชี่ยบิลลี่อะกูกะจะแบ่งเป็นทีละ part ทีละ part ยอมรับเลยว่ากูกดดันอะว่าแบบไอ้เชี่ยแม่งจะเยอะไม่เท่าไอ้ part ก่อนอะแต่แบบไอ้เชี่ยพอไอ้กระแสของสองยอดวิวนั้นอะแม่งพุ่งเรื่อยๆอะจนถึงตอนนี้แม่งก็พุ่งเรื่อยๆจนกูอึ้งอะกูเลยแบบไอ้เชี่ยกูเลยขออนุญาตทุกคนครับคลิปนี้จะลงช้าหน่อยนะครับผมแต่ผมคิดว่าทุกคนน่าจะได้ดูแน่นะครับผมเออก็ผมก็จะอัดบิลลี่ยาวไปเลยถ้าพร้อมแล้วไปชมกันต่อเลยครับ
หลังจากบิลลี่กลับมาจากบ้านเมตตาก็นั่งร้องเพลงกับเพื่อนจนถึงมืดเลยเพราะว่าด้วยความคิดถึงนะครับพอบิลลี่กับดาร้องเพลงจบ
ดาก็บอกว่าโหบิลลี่มึงแต่งเพลงเก่งมากเลยว่ะบิลลี่ก็บอกเฮ้ยแต่งเล่นๆแต่งให้แปงมันแล้วดาก็ขำแล้วบิลลี่ก็บอกว่าเห็นไอ้แปงชอบร้องเพลงจะได้เป็นศิลปินกับเขาบ้างดาบอกว่า ไอ้แปงอะกูว่าไม่รอด แต่กูว่ามึงอะจบไปอะก็ออกเทปเลย บิลลี่ก็บอก ไม่หรอก คือถ่อมตัวไง แล้วบิลลี่ก็บอกว่าอีกไม่กี่วันอะก็งานหินเหล็กไฟแล้ว ดาจะไปไหม ดาก็บอกว่าไม่รู้อ่ะ ขอคิดดูก่อน บิลลี่ก็บอกว่า มึงไม่ไป กูก็ไม่ไป มึงไป กูไป จริงดิ บิลลี่ก็ดีใจใหญ่เลยนะครับผม เพราะว่ารูแปงแม่งเตรียมงานตั้งแต่ต้นปีก็มีพูดถึงรูแปงกันนิดหน่อยนะครับผม ดาพูดขึ้นมาว่า เฮ้ยบิลลี่ กูถามอะไรมึงอย่าง ถ้าลูกกูคลอดออกมา มึงจะให้อะไรลูกกูบิลลี่ก็บอก กูยังไม่ได้คิดเลยว่ะ แต่กูให้แน่นอน ดาก็ยิ้มนะครับผม แล้วอูก็โทรมา คืออูเนี่ยไม่อยากให้ดาไปงานคอนเสิร์ตนะครับผม แต่ว่ายังไงดาก็จะไปนะ ไปดูคอนเสิร์ต แล้วพวกแม่งก็ไปประกาศศักดาแล้วก็ตีกัน และเหตุการณ์นี้บิลลี่อินทราทำ เจ อาร์ ประชาชนบาดเจ็บสาหัสเลยครับ ไอ้พวกนี้ก็มีความสุขกับชัยชนะไปเรื่อยๆครับ บิลลี่ก็บอกว่างานเนี้ยพวกแม่งคงแค้นน่าดูเลย ดาบอกเออ แต่แม่งน่าจะโดนหนักกว่านี้ เออ ไอ้รูแปงก็บอกอินเว้ย อะไรประมาณเนี้ย ก็บอกแล้วมีอินก็ต้องมีบิลลี่ รูแปงดีว่าอีกกลวก มีความสุขกับชัยชนะได้ไม่นาน ดาก็ได้รู้ว่าอูกำลังจะทำแท้งนะครับผม บิลลี่ก็เลยรีบวิ่งตามดาไปที่บ้านอุนะ
เหตุการณ์นี้ดาถึงขั้นคุกเข่าก้มกราบขอร้องอ้อนวอนเลยนะ
บิลลี่ก็บอกว่ามึงจะไปไหว้มันทำไมไหว้ดา ไอ้คนที่เหี้ยแบบนี้ไม่สมควรถูกไหว้หรอก แล้วก็จะเข้าไปต่อยแต่ดาก็ได้ขอเอาไว้นะครับผม บิลลี่ก็ได้สติแล้วสงบลงนะครับ
บิลลี่ก็ได้คุกเข่าแล้วก็ไหว้นะครับผม แล้วก็พูดว่าถึงเพื่อนผมจะเป็นเด็กช่างดูเหี้ยดูเลวสถุนหมาไร้อนาคตไม่ตั้งใจเรียนตีกันทุกวัน แต่เด็กในท้องก็เป็นลูกของเพื่อนผมนะครับ ไอ้บิลลี่มึงหลอกด่ากูเนี่ย มึงหยุดเลยนะ ไอ้สัสมึงพูดไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้นเลยนะ โอเค ในสถานการณ์นี้พ่อใจอ่อนทุกอย่างจบลงด้วยดีครับ
เพราะฉะนั้นก่อนมีเพศสัมพันธ์ในทุกๆ ครั้ง อย่าลืมสวมถุงยางอนามัยกันด้วยนะครับ
เออ มึงมาได้ไงเนี่ย ดอกเตอร์จวยไปก่อนผิดเรื่อง
มาเห็นตีกันทั้งเรื่องไอ้พวกนี้ก็เรียนจบนะ บิลลี่ก็บอกจบสักที กูไม่คิดด้วยซ้ำนะว่าเราจะจบอะสามปีที่ผ่านมาคิดกลับไปก็แม่งโคตรมันเลยว่ะ ผ่านอะไรมาด้วยกันตั้งเยอะ ทั้งร้าย ทั้งดี ลูแปงมันก็บอกว่าเกณฑ์ทหารมาเชียร์มันด้วย บิลลี่ก็บอกไปชัวร์ไม่ต้องเป็นห่วง สองอาทิตย์ต่อมาครับ ลูแปงมาเกณฑ์ทหาร บิลลี่ก็นั่งรอ มดประชาชนได้มาเกณฑ์ทหารด้วยนะครับผม ซึ่งมดก็มองหน้าบิลลี่แล้วบิลลี่ก็มองหน้ามดนะครับผม เออ ในฉากนี้ก็ไม่มีใครกลัวใครนะ ไอ้ลูแปงเดินเข้ามาพร้อมหน้าเครียด แล้วบิลลี่ก็ถามว่า เฮ้ย แดงเหรอวะ แล้วบิลลี่ก็บอก ดำดิวะ ทั้งสามคนก็ดีใจเสียงดัง ลูแปงก็โม้อะไรของมันไปเรื่อย แล้วญาติก็เดินเข้ามาครับหนูหูเว้ย เห่าเหี้ยอะไรมึงอะ อ้าวนี่มันบิลลี่อินนี่หว่า เพื่อนมึงอะดวงดีนะ แต่เหมือนมึงกับกูอะจะดวงชง สนใจแค่ชงกับกูหน่อยไหมเฮียฮะ เดี๋ยวมึงอะเจอกูอีกข้างนอกแน่แล้วญาติก็เดินจากไป คุยกับกลุ่มมันนั่นแหละบิลลี่ก็มองนะแล้วเพื่อนก็ถามว่าใครว่าบิลลี่ไอสัตว์ทรงแม่งอ้อนตีนชิบหายเลยบิลลี่ก็บอกว่าไอญาติเป็นเด็กบ้านแล้วหลังก็ถามว่าใช่พวกเด็กบ้านที่ชอบเล่นกับพวกเด็กช่างแถวเซนลาดปะบิลลี่ก็บอกเออแล้วลูแปงก็ถามว่าแล้วมึงไปรู้จักกับแม่งได้ไงวะบิลลี่ก็บอกว่ากูเคยงัดกับแม่งในบ้านเมตตาแต่ไม่ต้องไปสนใจหรอกไอ้เหี้ยนี่แม่งไม่มีอะไรหรอกไปกินจิ้มจุ่มกันดีกว่า ไอ้บิลลี่ก็บอกงานเนี้ยมึงเลี้ยงเลยแปงไอ้บิลลี่นี่มันขอกินฟรีตลอดเลยเนาะแล้วหลังก็บอกเอองานนี้มึงต้องเลี้ยงนะเว้ยลูแปงก็บอกเอาไปยี่สิบไอ้น้องแล้วเพื่อนก็ขำกันแล้วก็กอดคอกันไปกินจิ้มจุ่มนะครับงานนี้ญาติเด็กบ้านหัวเสียจัดเลยครับ แล้วบิลลี่ก็โทรไปชวนดากินฉลองกันที่รูแปงแม่งได้ใบแดงนะครับผมแล้วก็มีพูดถึง เรื่องราวที่เจอมด ที่งานเกณฑ์ทหารในรูแปงนิดหน่อยนะครับผมแล้วบิลลี่ก็บอกว่า ฮัลโหลดา มึงต้องมานะเพื่อน แล้วเจอกันนะเพื่อนแล้วดาก็บอกว่าแล้วเจอกันเพื่อนโอ้โหพอเขาสองคนคุยกันประโยคนี้น้ำตาก็มาเหมือนกันนะคือผมอะได้เคยทำคลิปการเดินทางของดาอินทราไปแล้วนะครับผมก็น่าจะรู้จุดจบของดาดีเนาะแต่ว่าสองตัวละครเนี่ยเขาไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะเฮ้ยกูไม่รู้กูต้องเล่าอีกกี่รอบเนี่ยตกดึก เดินเข้าไปในร้าน เจออริอย่างประชาชน แล้วก็ กลัวว่าจะเสียหมาเลยเดินเข้าไปในร้านตัดสินใจกินนะแล้วเดินเข้าไปนั่งที่โต๊ะ แบบระวังหลังให้กันไอ้บิลลี่ก็คิดอะไรได้ครับผมมันก็กระดกเหล้าไปทีนึงนะครับผม คือ มันเนี่ย จะเข้าไปเจรจาครับ มันก็ลุกขึ้นไปเลยครับ ไอ้บิลลี่ก็เดินเข้าไปยืนแนบโต๊ะเขาครับไอ้โอที่เป็นเพื่อนต่างสถาบันของบิลลี่ก็หันมามองอ่ะมันคงคิดในใจไอ้บิลลี่มึงจะทำอะไรเนี่ย แล้วบิลลี่ก็เรียกชื่อโอครับมดมองบิลลี่ครับเอ็กก็พร้อมที่จะ standby นะจับมีดอยู่ตลอดเวลาเลย บิลลี่ก็บอกกับโอว่ากูขอชนแก้วกับมึงและเพื่อนมึงเรื่องคืนวันนั้นหน่อยดิมดก็บอกเพอเจอไอ้เหี้ยมึงเห็นกูใจดีมากนักเหรอไอ้สัตว์ บิลลี่ก็ถามแล้วมึงจะเอาไงวะมดก็บอกว่า ถ้ามึงคิดจะชนแก้วกับพวกกูอ่ะ มึงก็ชงเหล้าให้พวกกูก่อนดิ มึงโอเคปะล่ะ บิลลี่ก็ถามของมึงแก้วไหนอ่ะมดก็ชี้แล้วบิลลี่ก็เอื้อมไปหยิบแล้วบิลลี่ก็บอกว่า บอกเหล้า pure เลยนะมดก็บอกว่า ดีเหล้า pure ก็ดีมันไม่มีอะไรเจือปนเหมือนใจมึงอะนี่วันๆนอกจากเรียนกับตีกันมึงต้องนั่งจดคำคมกันไว้ในสมุดด้วยปะเนี่ยโอเคลินแล้วก็ชนแก้ว แล้วก็ดื่มเสร็จแล้ว บิลลี่ก็บอกว่ากูขอบใจพวกมึงว่ะ แล้วก็เดินกลับ แต่ในขณะที่กำลังจะเดินกลับนะครับ มดบอกว่า เดี๋ยว แล้วบิลลี่ก็หยุดลงครับ มดบอกว่าเหล้ามึงหมดแล้วเดี๋ยวกูชงให้มดก็ชงให้นะครับผมบิลลี่ก็ขอบคุณแล้วก็เดินกลับไปนั่งโต๊ะนะลูแปงก็ถามพวกแม่งคุยอะไรกับมึงวะบิลลี่ก็บอกว่าเฮ้ยไม่มีอะไรแล้วจบจบกันแล้วหลังมันก็ขอตังลูแปงสองบาทครับไปกดเพลงลูแปงก็มีบ่นนิดหน่อยครับแล้วหลังก็เดินไปเปิดเพลงครับผม <laughs> ซึ่งเพลงที่มันเปิดอะ ยั่วยวนมากๆพวกมันก็มีความสุขสังสรรค์กันไปสักพักหนึ่งนะครับผมแล้วดาก็เพจมาบอกหลังผมว่ามาถึงแล้วบิลลี่ก็พยักหน้านะครับผมแล้วก็หลังก็จะไปรับดาที่หน้าเขตไม่รู้แปงก็บอกจะไปด้วยนะแต่หลังบอกว่ามึงอะอยู่เนี่ยแหละเอออยู่ไกลี่มันเอออยู่เป็นเพื่อนไอลี่มันอะไรประมาณนี้ แล้วลูแปงว่าครูอยากไปอ่ะงองแงงองแงเออเสร็จแล้วเอ่อหลังก็ไปรับดาที่หน้าเขตนะครับผมแล้วก็ ตบ ไหล่บิลลี่ทีหนึ่งนะครับผมแล้วบิลลี่ก็ หันมาชนแก้วกับลูแปงนะครับผมแล้วลูแปงก็ยังโม้เรื่องการเกณฑ์ทหารอยู่นะ <laughs> ก็คุยกันไปเรื่อยๆครับผมมีความสุข รอเฮฮาไปเรื่อยๆครับผมแต่ว่าเฮฮาได้ไม่นานครับ อยู่ดีมดก็เรียกบิลลี่ครับผมบิลลี่ก็หันมาแล้วก็ มดมันก็เข้ามาฟันบิลลี่เออบิลลี่ก็ลงไปนอนกองกับพื้นนะแล้วคือฉากนี้มีแผลโอ้โหเชื่อแผลหน้าแสบมาก แล้วบิลลี่ก็บอก
มึงแล้วก็จะหยิบขวดเข้าไปฟาดมดยังไม่ทันได้ตีหัวมดเลยเจ้าญาติก็โผล่ออกมาลั่นไกโบกะหรี่ใส่สามเด็กช่างบิลลี่โอ้มดก็ลงไปนอนกองกับพื้นบิลลี่ก็สำลักอักอักอักแล้วก็ได้เห็นว่าคนนี้เป็นญาติคนที่เขาบอกว่าไม่ต้องไปสนใจแม่งอะ <laughs> พวกมึงไม่เปรี้ยวกันแล้วเหรอวะฮะ อินกับชนเหรอพวกมึงไม่เก่งแล้วเหรอบิลลี่ทั้งจุกทั้งเจ็บไม่ได้ฟังอะไรแล้วครับไอ้ญาติก็เอาปืนเข้ามาจี้ตรงที่เจ็บครับเอาซะบิลลี่หายห้าวร้องออกมานะไอ้ญาติก็บอกว่าต่อให้เป็นไทยประกันชีวิตก็ช่วยมึงไม่ได้เว้ย ญาติมันก็มีแวะไปเล่นกับเหยื่อตัวอื่นด้วยครับ และญาติก็ถามว่า พวกมึงสามตัวเนี่ยจะให้กูยิงใครก่อนดีวะฮะ พวกมึงอยากรู้ไหมวะว่ากูจะยิงใครก่อนนะ เดี๋ยวกูจะบอกให้ว่ากูจะยิงใครก่อนกูก็จะยิงมึงสามคนพร้อมกันเลยไงสัตว์เนื่องจากผมพูดเหตุการณ์นี้มาหลาย part แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นหลังจากนี้จะเป็นการให้ภาพเล่าเรื่องครับ
แล้วบิลลี่ก็ตะโกน ไอ้ดา ก็มันสโลว์ทุกคน บิลลี่ก็เข้ามาร้องไห้นะครับผมแล้วก็ตีหน้าดาแล้วเอาแต่เรียกไอ้ดาไอ้ดาไอ้ดานะครับผมแต่ก็ไม่ฟื้นแล้วแหละแต่ถึงอย่างนั้นครับก็ยังเอาแต่เรียกไอ้ดาไอ้ดาไอ้ดานอกจากเรียกดาไปเรื่อยๆก็ยังเรียกหมอด้วยนะ ในงานศพดานะครับผมบิลลี่ก็เอาเสื้อช็อปนะครับผมไปวางไว้บนโลงศพดาที่กำลังเผาอยู่นะครับผมเป็นไงเราความภาคภูมิใจของพวกมึง แล้วก็ เอ่อบิลลี่ก็ ให้คำสัญญากับดาว่าจะดูแลลูกของดาเองนะครับ หลังจากนั้นบิลลี่ก็เซ็นรับแอมเป็นลูกแล้วก็ชอบมาเล่นด้วยกันบ่อยๆนะครับณปีพศสองห้าสี่หนึ่งบิลลี่ได้รู้ข่าวว่าญาติได้ตายแล้วแล้วบิลลี่ก็มางานศพญาติครับ โอก็ถามว่ามึงแน่ใจแล้วใช่ปะบิลลี่ก็บอกว่า ถ้าไอ้ดายังอยู่มันก็คงทำแบบกูนั่นแหละแล้วบิลลี่ก็เดินเข้าไปในงานครับ หลังจากนั้นแม่ของดาก็โดนเด็กติดยาฆ่าตายแล้วบิลลี่ก็ไปรับแอมมาอยู่ด้วยในฐานะลูกของพ่อบางทีลูแปงมันก็แวะมาเล่นกับหลานด้วยนะครับ หลายปีต่อมาครับผมบิลลี่ก็ได้เป็นผู้รับเหมาก่อสร้างนะครับผมและในเช้าวันนี้นะครับผมบิลลี่กำลังส่ง แอมนะครับผมซึ่งเป็นลูกสาวของเขาไปโรงเรียนนะวันนี้บิลลี่ก็จะไปโรงเรียนแอมนะครับผมเพราะว่าเป็นวันพ่อแห่งชาติฟังดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่ดีใช่ไหมแต่ว่าแอมเนี่ยไม่ค่อยภูมิใจในตัวพ่อของเขานะครับผมก็ได้มีการต่อว่าพ่อของเขานะครับผมแล้วก็ เดินลงรถไปแล้วก็บอกพ่อไม่ต้องตามมานะอีแอมอีเด็กเหี้ย บิลลี่กำลังลงไปหาแอมครับผมแต่ว่าก็มีสายเข้าซึ่งเป็นงานด่วนนะครับผมแล้วบิลลี่ก็ได้เห็นครับผมว่าเอ่อข้างหน้าเนี่ยมีการตีกันนะครับผมซึ่งแอมอยู่ตรงนั้นนะ แล้วก็บิลลี่ก็พยายามที่จะออกไปช่วยแอมนะครับผมแต่ว่าไอ้คนเนี้ย ที่อยู่ข้างๆเนี่ยมันก็บอกว่าไอสัตว์ข้างหน้าเขาตีกันมึงให้กูไปยังไงสำหรับความคิดผมคือทำไมมึงไม่ถอยหลังวะและไอ้บิลลี่ทำไมมึงไม่เปิดประตูอีกข้างหนึ่งวะคือกูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันจนแอมแม่งโดนลูกหลงแล้วบิลลี่ก็ร้องไห้แล้วก็รีบพาแอมไปโรงพยาบาล ในขณะที่เอ่อแอมกำลังอยู่ในห้องฉุกเฉินนะครับผม บิลลี่กับลูแปงกูรู้มึงจะพูดอะไรคือตอนกูทำการเดินทางของลูแปงเนี่ยกูลืมฉากนี้กูขอโทษด้วย เออ คือบิลลี่กับลูแปงเนี่ยก็นั่งรออยู่หน้าห้องนะครับผม ครูของแอมเดินมาครับผม ปรากฏว่าเสียงอันคุ้นๆนี้นะครับผมนั่นก็คือมดประชาชนคนที่ฟันแขนครับไอ้เหี้ยเอ้ยโตมาเป็นครูเลยเหรอวะเนี่ยบิลลี่ก็ถามมึงจำกูได้ปะ การเจอกันในครั้งนี้ทั้งสองคนก็ได้สนทนากันทำให้รู้ว่าแต่ละฝ่ายต่างจมอยู่กับอดีต หลายวันต่อมาซึ่งเป็นวันประชุมผู้ปกครองนะครับผมซึ่งบิลลี่ก็ถามว่าประชุมผู้ปกครองนี้พ่อต้องเตรียมอะไรบ้างอะลูก แอมก็อือ ถุยแอมก็กือใส่ครับผมอีแอมนี่น่าตบนะ ซึ่งทั้งสองก็นั่งดูข่าวเด็กตีกันแล้วบิลลี่ก็ถามว่าเด็กสมัยนี้นะอะไรของมันนักหนาวะนี่มึงด่าตัวเองตอนเด็กมั้ยเนี่ยบิลลี่ ทำยังกับพ่อไม่เคยเป็นแบบนั้นอย่างนั้นแหละเฮ้ยแต่สมัยพ่อไม่ได้เป็นแบบนี้นะไม่เป็นแบบนี้แล้วเป็นแบบไหนอะ ศักดิ์ศรีเหรอลูกผู้ชายเหรอแอมไม่เคยเห็นเด็กช่างจะเป็นลูกผู้ชายสักคนอะหรือพ่อจะบอกว่าอย่าเหมารวมขาแอมต้องเป็นแบบเนี้ยพวกเด็กช่างอย่างพ่อไม่ใช่เหรอ จึงทำให้บิลลี่ ฉุดคิดหวนนึกถึงความผิดพลาดในอดีตครับ หลังจากบิลลี่ไปวันประชุมผู้ปกครองแอมเสร็จตกเย็นมานะครับผมบิลลี่ลูแปงแล้วก็มดเนี่ยก็มานั่ง กินเหล้ากันตอนเย็นนะครับผมแล้วก็รำลึกถึงความหลังกันยาวเลยฮะยาวเลย แยมก็เดินมาครับนี่อะไรอ่ะครูมานั่งกินข้าวกับพ่อหนูได้ไงอ่ะ นี่พ่อไปชวนหรือไปบังคับครูเขามาเหรอถ้าแอมรู้ว่าพ่อไปประชุมผู้ปกครองแล้วทำตัวสถุนแบบเนี้ยแอมไปจ้างวินมอไซค์ไปไม่ดีกว่าปะ อินทิราเธอพูดกับพ่อเธองั้นไม่ดีนะเสือก แอมก็เดินเข้าบ้านไปครับ แล้วมดก็บอกว่าเอ้ยน้ำแข็งหมดแล้วเดี๋ยวกูไปเติมนะ เออสักพักหนึ่งครับบิลลี่ก็เดินตามเข้ามาแล้วก็ได้ยินสิ่งที่แอมพูดกับ มดซึ่งเป็นครูของเขานะครับผมทำให้ไอตัวบิลลี่เนี่ยเข้าใจลูกมันมากขึ้นนะครับผม ทั้งสองคนก็ได้คุยกันรู้ถึงหัวใจของกันและกันแล้วก็เข้าใจกันแล้วก็ จบ